เอาเสียเสกครับ เสียเสกไม่ไหวแล้ว ขอแรงแล้ว เสียเสกยอมนะครับ เรียกว่าจะไม่จมครับจมจนได้คุณผู้ชม เนาะ ใส่ล้มเลยเมื่อกี้นี่ ล่มพังไหมนี่ โอ้น้ำมันซึมครับ อันนี้น้ำคือน้ำที่อยู่ใน ดงสนมเนี่ย มันไม่ระบายไปไหนนะ แล้วก็มันไม่แห้งด้วยนะครับ ก็เลยต้องเอาแมคโครลงมาเปิดทางมันนะครับ ลงมาเปิดทาง เอาไปมาจมเฉยคุณผู้ชม ก็น่าจะขึ้นไม่ยากหรอกเพราะว่ามัน แค่ลื่น คือขึ้นมาได้แต่พอปล่อยมันก็ไหลลงเหมือนเก่า ยังไงนี่ จมยังไม่หนักจมยังไม่หนัก ได้อยู่ได้อยู่ ผมก็ว่าอยู่นะมันจะไม่จมบ่เสียลงมาแบบ ลงมาในหน้างานแบบนี้ก็ คือมันต้องลงมานะมันจำเป็นต้องลงมานะครับมันก็รู้แหละว่ามันจะจมนะ คือ คนขับเขาก็รู้นะครับว่ามันจะจมแต่เขาก็ต้องลงมานะครับเพราะว่าเขาต้องมาเปิด ทางน้ำระบายน้ำออกนะครับไม่อย่างนั้นงานก็ไม่ไปไหนนะครับ ถึงจะสูบออกจนหมดแต่น้ำมันก็ยังขังกักอยู่ในดงสนมนะครับ แล้วก็มันไม่โดนแดดด้วยนะครับน้ำมันก็เลยไม่ระเหิดระเหยไปไหนนะครับ อ้าวมาร์คไฟมาช่วยครับ โอ้มาร์คไฟเรานี่ตัวเดินแรงดีแท้นี่เดินดุมๆๆมาเลยครับ มาไฟก็อันตรายอยู่นะ ล้อน้อยนี่ แท็ก60ไม่มั่นใจว่า60หรือ55นะครับรถเก่านอกส่วนมากเป็น55นะไม่ถึง60นะครับ รถแท็กมันจะกว้างเท่ากันกับไอ้คูโบต้า5ตันนะ5-6 ตันนะครับ มีมาร์คทีมาช่วยอีกแรงหนึ่งก็น่าจะโอ้ง่ายอยู่ครับไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก ผมก็ว่าจะมาถ่ายตอนเขา เข้ามาเคลียร์มาอะไรแต่มาไม่ได้จริงคุณผู้ชมมาไม่ได้แต่พอรถจมมาได้เฉยเลย <laughs> ทั้งล้มทั้งตีลังกาครับกว่าจะมาถึง ลงไปครึ่งหน้าแข้งครึ่งหัวเข่าครับ มาแล้วมาแล้ว มาเปิดทางช่วยกัน KOBELCO SK 120-2 Mark Five หัวห่อ ไม่รู้ว่าขีด2หรือขีด3ครับต้องดูจอครับ รุ่นนี้ต้องดูจอ วิทน้ำออกก่อนเสียวิทน้ำออกก่อน <laughs> เดี๋ยวน้ำมาท่วม ตอนไปเนี่ยไปได้เพราะว่าดันไปแล้วไง ดันเข้าไปแล้ว ตอนกลับมันก็เลยแบบว่าลุยขี้เก่าตัวเองออกมา มันก็เลยลุยไม่ไหว ไปครับมาร์คไฟก็ พิเศษ แขนยาวๆเกี่ยวกันได้ง่าย นี่คุณผู้ชมดูรถนี่ Mark Five arm ยาวกว่า Mark 11นะ Mark 11 <laughs> นี่ครับ arm เขายาวกว่านะครับ เอาลองดึงดูลองดึงดู โอ้ขึ้นนะครับเปิดออก เกี่ยวเลยไม่ต้องกดลงไปลึก เดี๋ยวไปตกหลุม ผมว่ามาร์คไฟน่าจะอาร์มยาวกว่ามี10 เซนนะครับ ยาวกว่าประมาณคืบหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ครับเอา ต้นไม้มาลาก มาลองแท็กแล้วก็ลากกันขึ้น เพราะว่ามันจุดเสี่ยงที่จะจมมันอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้แหละนี่ นะครับจับยัดเข้าใต้แท็กเลยครับ รถเล็กนะคุณผู้ชมน่าจะไม่ยากเหมือนรถ200นะ น้ำหนักมันต่างกันต้อง7 ตัน 7 ตัน 8 ตันนะครับ140นี่ก็13 ตัน 7 13 ตัน 8ถ้ารถ200ปัจจุบันใหม่ๆมันก็22 ตันนะครับ ต่างกัน 7-8 ตันนั่นแหละ อ้าวเกี่ยวแล้ว เฮ้ยตัวเดินกดผิดฝั่ง กดเดินผิดทาง <laughs> เดินถอยหลังจะดึงเดินหน้านี่เนาะ มันมองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นโซ่มองไม่เห็นแท็กตัวเอง โอ้มาแล้วมาแล้ว มาบ่ มาหรือบ่มา เอาไงขึ้นไม่ขึ้นครับ ขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ โอ้ ต้องออกแรงสองทางไหม ช่วยกัน ก็เรียกได้ว่า น้ามาช่วยหลานก็แล้วกัน แปลกอย่างหนึ่งนะครับไอ้พวกตีนเล็กๆตีนเล็กๆนี่ไม่ติดนะ อ่ะ โอ้อันตรายอันตรายแขนยาวระวังระวัง ตกแท็กตึก นั่น <laughs> ไม่เป็นไรครับค่อยๆล้วงเอาออกมาครับ มันเข้าไปอัดไปคา คนแถวนี้กาฬสินธุ์นี่เขาเรียกคานะครับเขาไม่เรียกติดเหมือนบ้านผมนะ <laughs> คาแล้วคาแล้วเพิ่นว่า คือเมื่อวานเนี่ย200ติด 2 คันเนี่ย วันนี้140ติดนะครับ ทีมงานบอกว่าติดกันบ่อยจนชินแล้วครับ แต่ว่าที่มันติดนี่มันก็ติดแค่โคลนไปอัดใต้ท้องมัน เอาไปหนุน ยัดใต้แท็กไว้คือเก่า รู้สึกว่าน่าจะยัดไปแล้วอันนึงนะครับ โอ้ยัดครับยัดนะ พอยัง ลองดึงดูก่อนไหม ยัดเยอะๆบางทีก็ไม่ขึ้นนะ ลื่นขอนเหมือนกัน มันไม่เหมือนต้นพร้าว มันไม่เหมือนต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นตาล อ้าวอีกทีนึง ลองดูอีกรอบ จะมูหรือจะ ขึ้นหรือไม่ขึ้น เหมือนจะมาอยู่นะ เหมือนจะมาอยู่ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยัง <laughs> มาเรื่อยๆอยู่ครับมาเรื่อยๆอยู่ครับ แม่จังหวะเมื่อกี้เหมือนจะหลุดนะครับเอา อ้าว ตัวตรงแล้วครับเมื่อกี้เอียงเอียงตอนนี้ตัวตรงแล้ว คาดว่าน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วครับทีนี้ กันว่าไอ้คลิปเด็ดเล่นวะ <laughs> อ้าวเย้ยอย่าไปกดอย่างนั้นเนอะอ้าวมาครับมา โอเคคุณผู้ชมเขาก็ถือว่าขึ้นมาได้แล้วนะ นี่ อ้าวห้อยติดคือเก่ามา แค่นี้สบาย เอียงแค่นี้สบาย โอ้ ขึ้นแล้ว อ้าว เรียบร้อยคุณผู้ชมขึ้นแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันครับโทรศัพท์ร้อนจีเลยครับตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับ กับเจ้าโกเบ SK 140 LC-11 ครับลาละครับ